โรงเรียนบ้านใหม่สวรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สี่ ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษาของสถานศึกษา บริหารงานโดย นายนิติกุล มหาวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่สวรรค์ ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านใหม่สวรรค์ ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบเอ็ดทับสี่ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลดอนเปา อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ เปิดสอนระดับชั้น อนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน ผู้บริหารและคณะครูจำนวน สิบสาม คน นโยบายข้อที่ หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ จุดเน้นที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่สวรรค์ คณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านใหม่สวรรค์ ได้เข้าร่วมทุกกิจกรรมวันสำคัญเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ปลูกฝังการจัดกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนา มีการจัดค่ายอบรมคุณธรรม และจิตอาสาช่วยเหลือวัดและชุมชน จุดเน้นที่ หนึ่งจุดสอง โรงเรียนบ้านใหม่สวรรค์ได้ส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น โครงการส่งเสริมทักษะอาชีพตัดผมให้กับนักเรียน โครงการเศรษฐกิจพอเพียง เพาะเห็ดนางฟ้า และปลูกผักสวนครัว กิจกรรมออมทรัพย์ในห้องเรียนทุกระดับชั้น เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการประหยัดและอดออม นโยบายข้อที่ สอง จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย จุดเน้นข้อที่ สองจุดหนึ่ง ผู้บริหารโรงเรียนบริหารจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองศีลธรรม และประชาธิปไตยในสถานศึกษา ครูผู้สอนกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง ศีลธรรมและประชาธิปไตยให้กับนักเรียน จุดเน้นที่ สองจุดสอง โรงเรียนบ้านใหม่สวรรค์ได้ส่งเสริมพฤติกรรมให้ผู้เรียน การอ่อนน้อมถ่อมตน การเป็นสุภาพชนความขยันหมั่นเพียร การซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งเป็นคุณงามความดีของคนไทยที่บรรพชนไทยได้ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมา ผ่านกิจกรรมโครงการคุณธรรมที่หลากหลาย เช่น การนำเสนอโครงงานคุณธรรม กิจกรรมจัดค่ายคุณธรรม กิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันพระ กิจกรรมไปวัดในวันสำคัญทางศาสนา จุดเน้นที่ สองจุดสาม ผู้บริหารโรงเรียนดำเนินงานตามนโยบายและการบริหารจัดการส่งเสริมโรงเรียนวิถีพุทธ ครูผู้สอนส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนในการร่วมกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ นักเรียนได้รับการส่งเสริมสนับสนุนการร่วมกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ ผลการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านใหม่สวรรค์ได้รับคัดเลือกให้เป็น โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบสาม นโยบายข้อที่ สาม ปรับปรุงหลักสูตรและการเรียนรู้ให้ทันสมัย จุดเน้นข้อที่ สามจุดหนึ่ง โรงเรียนบ้านใหม่สวรรค์ มีการพัฒนาด้านวิชาการ ด้านหลักสูตรสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คณะครูจัดทำการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่เหมาะสมกับผู้เรียน มีการส่งเสริมและพัฒนาทักษะการเรียนรู้ มีทักษะชีวิตและทักษะเทคโนโลยีสารสนเทศ เช่นการคิดอย่างสร้างสรรค์ การแก้ปัญหาเป็น การปลูกผักสวนครัว การเพาะเห็ด ทักษะการว่ายน้ำ การใช้เทคโนโลยีในการอัปเดตข้อมูล นโยบายข้อที่ สี่ ส่งเสริมการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ จุดเน้นข้อที่ สี่จุดหนึ่ง โรงเรียนบ้านใหม่สวรรค์ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครู จัดกระบวนการพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อพัฒนาผู้เรียน เน้นเรื่องการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ดำเนินการวัดและประเมินผลผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลการประเมินมาพัฒนาผู้เรียน สอง ด้านได้แก่ หนึ่ง ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สอง ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน จุดเน้นที่ สี่จุดสอง ผู้บริหารโรงเรียนและคณะครูมีการส่งเสริมและพัฒนานักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนอ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขเป็น จัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น จัดบรรยากาศให้เอื้อต่อการสอน จัดป้ายนิเทศภายในห้องเรียน การคัดกรองนักเรียนรายบุคคล จัดทำนวัตกรรมสื่อการสอน เป็นต้น เพื่อซ่อมเด็กอ่อน เสริมเด็กเก่ง กระตุ้นเด็กปานกลาง จุดเน้นที่ สี่จุดห้า ผู้บริหารโรงเรียนและคณะครูมีการส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน มีแหล่งเรียนรู้ห้องสมุด เพื่อให้นักเรียนเกิดสมรรถนะการถ่ายทอดความรู้ ความเข้าใจจากการอ่าน จนนำไปสู่การวัดและประเมินผลสมรรถนะผู้เรียน นโยบายข้อที่ ห้า เสริมสร้างกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จุดเน้นที่ ห้าจุดหนึ่ง โรงเรียนบ้านใหม่สวรรค์ มีการบริหารจัดการศึกษาที่ส่งเสริมลูกเสือเนตรนารี ให้มีจิตสำนึกในการเป็นพลเมืองที่มีความกล้าหาญทางจริยธรรม มีความสามารถ ในการแก้ปัญหาและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิผลตลอดชีวิต จุดเน้นที่ ห้าจุดสอง นักเรียนมีความเข้าใจกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตระหนักถึงความเป็นไทย มีคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาล มีวินัย เคารพกฎกติกา ดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง นโยบายข้อที่ หก จัดการศึกษาแบบเรียนรวม จุดเน้นที่ หกจุดหนึ่ง สถานศึกษามีการจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ โดยมีคณะครูที่ผ่านการอบรมคัดกรอง ในการคัดกรองนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ แอล ดี และมีการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักเรียน จัดทำแผน ไอ อี พี และ ไอ ไอ พี จัดหาสื่อสิ่งอำนวยความสะดวก จากศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา แปด และมีการวัดประเมินผลตามสภาพจริง ตามโครงสร้าง สี่ นโยบายข้อที่ เจ็ด จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ จุดเน้นที่ เจ็ดจุดสอง ผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูโรงเรียนบ้านใหม่สวรรค์ ได้ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามพหุปัญญา อย่างเต็มตามศักยภาพ จุดเน้นที่ เจ็ดจุดสาม ผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครู มีการบริหารจัดการศึกษาให้นักเรียนมีคุณภาพ ตามเกณฑ์ตัวชี้วัดห้องเรียนคุณภาพ สี่ มิติ นโยบายข้อที่ แปด ส่งเสริมสนับสนุนความปลอดภัยในสถานศึกษา จุดเน้นที่ แปดจุดหนึ่ง โรงเรียนบ้านใหม่สวรรค์ มีการเน้นย้ำ ส่งเสริม และสนับสนุนความปลอดภัยในสถานศึกษา ป้องกันและแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับภัยคุกคามต่างๆ ทุกรูปแบบ เพื่อให้นักเรียนได้รับการส่งเสริมแนวทางองค์ความรู้ความเข้าใจ และสนับสนุนทักษะ วิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับภัยคุกคามต่างๆ จุดเน้นที่ แปดจุดสอง โรงเรียนบ้านใหม่สวรรค์ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเข้มแข็ง เน้นการส่งเสริมและดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างใกล้ชิด ครูทุกคนใช้ระบบสารสนเทศเพื่อทำบันทึกข้อมูลนักเรียนรายบุคคล การคัดกรองนักเรียนใช้ระบบการรับแจ้งเหตุในการรายงานติดตามอย่างเป็นระบบ ประชาสัมพันธ์ ประสานงานติดต่อกับผู้ปกครองนักเรียนผ่านช่องทางไลน์ กลุ่มผู้ปกครอง และเพจ เฟซบุ๊ก อย่างทั่วถึง จุดเน้นที่ แปดจุดสาม โรงเรียนบ้านใหม่สวรรค์มีการแนะแนวและโคชชิ่งนักเรียน ตลอดจนการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิต โดยจัดให้มีชั่วโมงแนะแนวและชั่วโมงคุณธรรมจริยธรรม ให้ครูและพระอาจารย์ได้แนะแนวทุกสัปดาห์ ประสานความร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบ้านทุ่งศาลา เข้ามาดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตอย่างทั่วถึง นโยบายข้อที่ เก้า เพิ่มโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จุดเน้นที่ เก้าจุดหนึ่ง โรงเรียนบ้านใหม่สวรรค์ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เหมาะสมและเพิ่มโอกาสสำหรับเด็กด้อยโอกาส เช่น เด็กยากจน เด็กชนเผ่า เด็กไร้สัญชาติ เด็กต่างด้าว เป็นต้น เด็กปฐมวัยได้เข้าเรียนและมีพัฒนาการสมวัย ผู้เรียนระดับประถมศึกษาได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเสมอภาคจนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครู ส่งเสริมให้ผู้เรียนที่มีความสนใจและมีความสามารถพิเศษ ได้รับการส่งเสริมและพัฒนา อย่างเต็มตามศักยภาพสู่ความเป็นเลิศ จุดเน้นที่ เก้าจุดสาม ผู้อำนวยการโรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาการเรียนการสอน ด้วยการผลิตสื่อและใช้สื่อเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ ให้นักเรียนทุกคนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา โดยเทคโนโลยีดิจิทัล นโยบายที่ สิบ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา จุดเน้นที่ สิบจุดหนึ่ง ผู้บริหารและครูผู้สอนได้รับการพัฒนาสมรรถนะ ตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะ ตามที่คณะกรรมการ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษากำหนด นำความรู้ความสามารถและทักษะไปปรับใช้เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ บริหารสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ จุดเน้นที่ สิบจุดสอง ผู้บริหารส่งเสริมให้ครูผู้สอนใช้เทคโนโลยีและดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้ และผลิตสื่อการจัดการเรียนรู้ จุดเน้นที่ สิบจุดสาม ครูมีเครื่องมือวัดและประเมินผล แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้บริหารมีการนิเทศภายใน ติดตามด้านการวัดและประเมินผล จุดเน้นที่ สิบจุดสี่ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับคำปรึกษาและข้อเสนอแนะ การแก้ไขปัญหาหนี้สินครู มีความเข้าใจในเรื่องการวางแผนและการรักษาวินัยทางการเงิน จุดเน้นที่ สิบจุดห้า ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความพึงพอใจต่อการบริหารงานบุคคล ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต สี่ นโยบายข้อที่ สิบเอ็ด เสริมสร้างวัฒนธรรมในการทำงาน ที่เน้นเรื่องคุณภาพ ความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ จุดเน้นที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต สี่ เป็นองค์กรเขตสุจริต โดยมุ่งเน้นหลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการองค์กร จุดเน้นที่ สิบเอ็ดจุดสอง ผู้บริหารโรงเรียนมีการบริหารจัดการศึกษาเพื่อให้นักเรียนเกิดคุณลักษณะ ห้า ประการ โดยครูผู้สอนจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะ คือ ทักษะกระบวนการ มีวินัย ซื่อสัตย์ สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ จุดเน้นที่ สิบเอ็ดจุดสาม โรงเรียนบ้านใหม่สวรรค์มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และชี้แจงให้สาธารณชนได้รับรู้ถึงบทบาท นโยบาย เป้าหมายและวัตถุประสงค์ขององค์กรเพื่อสร้างชื่อเสียงที่ดี สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ให้น่าเชื่อถือและยอมรับ และการได้รับความร่วมมือจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต สี่